เนื้อเรื่องของ Baby in Yellow ในฉากจบแบบ Black Cat Ending เนี่ยก็จะเป็นการเล่าสู่เหตุการณ์ของพนักงานดูแลเด็กที่ตอนแรกอยู่ในลูปของการเลี้ยงเด็กทารกที่มีพลังปีศาจจากดาวเคราะห์ที่มีชื่อว่าคาโคซานซึ่งเป็นดาวเคราะห์ที่มีลักษณะคล้ายๆกับดวงจันทร์สีดำที่พยายามจะควบคุมพี่เลี้ยงให้ทำตามคำสั่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการป้อนนมหรือว่าพาไปนอนพร้อมกับมีการเล่านิทานกล่อมเด็กด้วยแต่ถ้าหากพี่เลี้ยงดูแลเด็กและเอาใจเด็กอย่างสมบูรณ์ก็จะถูกนำพาไปสู่โลกอีกโลกหนึ่งที่อยู่ในดาวเคราะห์ของคาโคซานและนั่นคือกับดักที่จะพาพี่เลี้ยงนำไปสู่ฉากจบแบบลูกแกะครับนั่นก็คือเด็กทารกนั้นจะกลืนกินลูกแกะก็คือพี่เลี้ยงให้วาไปสู่มิติของดาวคาโคซานและก็จะหลับฝันดีไปตลอดกาลนั่นเองโดยถ้าหากพี่เลี้ยงนั้นได้เลือกหนีเอาตัวรอดผ่านการช่วยเหลือของเจ้ากระต่ายน้อยเด็กทารกจะไล่ล่าพี่เลี้ยงแต่ว่าสุดท้ายแล้วเจ้ากระต่ายน้อยก็จะพาพี่เลี้ยงหนีออกมาได้แต่สุดท้ายแล้วมันคือการวนลูปเข้ามาสู่ห้องเลี้ยงเด็กทารกเหมือนเดิมอย่างไรก็ตามตัวพี่เลี้ยงเองจะได้พบกับแมวสีดำนะครับที่จะเป็นคนนำทางให้กับพาพี่เลี้ยงเข้ามาสู่ภาพวาดที่จะข้ามไปสู่มิติเวลาที่จะข้ามไปสู่จักรวาลอีกมิติหนึ่งเลยนั่นเองนะครับและนี่ก็จะเป็นฉากจบแบบ Black Cat Ending ครับที่จะมีการสรุปเนื้อเรื่องแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆให้ฟังกันในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เมื่อข้ามมาสู่มิติอีกมิติหนึ่งเราจะเห็นได้ว่าในรูปภาพอีกด้านหนึ่งนั้นเนี่ยก็จะเป็นห้องของเด็กทารกครับที่เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นห้องที่ไว้สำหรับการวิจัยสำหรับเด็กทารกตัวนั้นนั่นเองอย่างไรก็ตามในอีกมิติหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นห้องของนักวิทยาศาสตร์
June 2nd, log 940. Painting travel continues to be the best way to journey between worlds. I must stay hidden from the child, or I risk the same fate as the others. It's hard not to worry about being followed back, though. Best not to dwell on it. Log end. January 22nd, log 285. My dolls have confirmed apartment 10 as a new yellow site. The baby and his sitter so far remain unaware of my activities. Is it egotistical that I made the dolls look like myself? Maybe, but who's to judge? You? Log end.
กลุ่มนักวิจัยของดาวเคราะห์คาโคซานะครับที่อาจจะมีการสวมหน้ากากอีกาและมีงานวิจัยของดอกไม้ที่อยู่ในดาวเคราะห์ของคาโคซาด้วยนะครับโดยนักวิทยาศาสตร์ก็มีการเขียนบันทึกเอาไว้ตามแผ่นเทปวิดีโอมากมายครับโดยจะเป็นการบันทึกเสียงของนักวิทยาศาสตร์ที่เผยว่าเด็กจะไม่รู้ว่ามีห้องมิติตรงนี้อยู่นะครับเพื่อที่จะวิจัยดอกไม้ชนิดหนึ่งนะครับที่เป็นดอกไม้ที่อยู่ในดาวคาโคซานครับซึ่งดาวคาโคซานเนี่ยเหมือนจะเป็นดาวที่มีแหล่งพลังงานที่สามารถที่จะจำเพาะดอกไม้หลายชนิดด้วยกันที่จะมีความสามารถใน การใช้พลังงานหลายรูปแบบเลยทีเดียวนะครับโดยในห้องนี้เนี่ยก็จะมีสารเคมีต่างๆนะครับที่ถูกนำมาใช้งานโดยจะต้องใช้ robot อย่างเจ้านิวครับที่ได้เสียหายและก็ถูกซ่อมแซมโดยตัวพี่เลี้ยงเองครับอย่างไรก็ตามพี่เลี้ยงได้ช่วยเหลือนิวให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าพลังงานของมันนั้นหมดก็ได้เติมถ่านแล้วก็เติมพลังให้กับมันนะครับมันก็เริ่มซ่อมแซมลิฟต์เพื่อที่จะขึ้นไปสู่ห้องแลบในฉากต่อไปครับ ในห้องแลบเนี่ยจะมีการอธิบายถึงรูปภาพของเด็กทารกนะครับที่จะเปลี่ยนสีหน้าเป็นตัวเดวิลครับพร้อมกับมีการเผยถึงห้องของนักวิทยาศาสตร์ที่เผยถึงว่าสาเหตุที่เขาต้องเปลี่ยนห้องแลบเป็นสีเหลืองเนี่ยเนื่องจากว่าเหมือนนักวิทยาศาสตร์ที่มาวิจัยในห้องแลบแห่งนี้นะครับจะเริ่มเสียสติกันไปทีละคนครับบางคนความจำเสื่อมบ้างบางคนเสียสติจนต้องทาห้องแลบให้เป็นสีเหลืองนะครับเนื่องจากว่าอาจจะถูกควบคุมโดยตัว Baby in Yellow ครับ
August 15th, log 633. I awoke with the incredible idea to redecorate. With no one else around, why not make the place my own? And I have this burning desire to paint the walls yellow. Yellow. So vivid in hue and really such a fun word to say. Yellow, yellow, yellow. <laughs> Yellow, this is the yellow room. Yellow, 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 yellow. Log ending, soon to be yellowly.
ในห้องแลบเนี่ยมีสารเคมีหลากหลายด้วยกันนะครับเพื่อที่จะนำมาป้อนนมให้กับเด็กทารกครับเพื่อที่จะใช้เป็นพลังงานอย่างการดูดแม่เหล็กนะครับหรือว่าการที่จะทำให้เด็กทารกนั้นมีน้ำหนักที่มากขึ้นหรือว่าทำให้เวียนหัวได้รวมไปถึงปล่อยพลังลมปราณให้ตัวเด็กนั้นกระเด็นออกไปได้ด้วยนั่นเอง
Fourth log 566. Right, the flower specimen 32C brought back from Carcosa shows promise and could just be the reagent I've been searching for. The trick was finding a method to administer it to the child without getting too close. Luckily, his babysitters have no problem feeding him countless bottles of mysterious liquid. These experiments may be the key to our salvation. Look in.
โดยในห้องแลบนี้เนี่ยก็จะมีสารเคมีที่ต้องใช้ผสมยานะครับ โดยจะต้องใช้ตัวละครหุ่นยนต์อย่างนิวเนี่ยในการเด็ดเอาพลังของดอกไม้ออกมาใช้งานนะครับ ซึ่งจะต้องใช้นิวในการทำงานเท่านั้น เพราะว่ามนุษย์ธรรมดาไม่สามารถที่จะสัมผัสกับดอกไม้เหล่านี้ได้นะครับ หลังจากนั้นเด็กทารกก็จะเริ่มปรากฏตัวเข้ามาในมิติได้สำเร็จนะครับ แล้วก็เริ่มเข้ามาก่อกวนห้องแลบครั้งใหญ่เลย โดยพี่เลี้ยงเนี่ยก็ได้ใช้นิวในการถอนดอกไม้ แล้วก็นำมาผสมยา เพื่อที่จะใช้เด็กทารกนะครับเป็นพลังแม่เหล็กนะครับเพื่อจะดึงเอากุญแจมาเพื่อเข้าห้องสมุดต่อไปครับ ในห้องสมุดเนี่ยก็จะมีเหล่ารูปภาพของนักวิทยาศาสตร์ที่เหมือนจะเสียชีวิตในเหตุการณ์นี้นะครับ โดยจะมีหน้ากากอีกาที่ บ่งบอกว่ามีนักวิทยาศาสตร์ที่หายตัวไปหรือว่าเสียชีวิตนะครับโดยเฉพาะมีเหตุการณ์หรือว่าสาเหตุด้วยว่าพวกเขาเสียชีวิตได้อย่างไรนะครับโดยจะมีการเสียชีวิตแบบถูกจิตสับสนล้างผลาญนะครับอาจจะเป็นฉากจบแบบแรกนะครับที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็จะหลอนไปเองแล้วก็เข้าไปสู่ดาวเคราะห์แล้วก็ถูกกลืนกินนะครับเคว้งคว้างในห้วงลึกนะครับคิดว่าน่าจะเป็นฉากจบแบบที่2ครับที่ยังคงติดอยู่ในวนลูปแล้วก็ไม่สามารถออกไปไหนได้ครับส่วนร่วงจากบันไดเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นแค่มุกตลกหรือเปล่านะครับแต่คิดว่าน่าจะเป็นอีกฉากหนึ่งที่ทำให้เราได้เห็นว่าการที่เข้ามาวิจัยในห้องแลบในดาวเคราะห์คาโคซานแห่งนี้เนี่ยทำให้นักวิทยาศาสตร์แต่ละคนเนี่ยก็มีสติที่เพี้ยนไปนะครับ
February 27th, log 895. The cat. Well, she's a particularly curious creature. Whether she has motives or a master of sorts, I simply do not know. She appears intelligent and is quick to warn me of danger when it suits her. <laughs> I'm always glad to see her face when I wake sharply from my dreams. I really hope she stays. Log end.
ส่วนนักวิทยาศาสตร์คนล่าสุดนะครับอย่างดรซีเกอร์เนี่ยยังคงรอดอยู่นะครับและเจ้าแมวที่เป็นซีเกอร์กิติมศักดิ์นะครับที่จะเป็นคนคอยแนะนำทางให้กับนักวิทยาศาสตร์คนที่รอดอยู่ให้ระวังตัวนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในแมวดำที่จะช่วยเหลือแล้วก็ควบคุมสมดุลให้กับห้องแลบแห่งนี้นั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามถ้าเราตีความอีกรูปแบบหนึ่งนักวิทยาศาสตร์อาจจะเป็นเทพเจ้าที่ดูแลพฤติกรรมของเด็กปีศาจที่อยู่ในดาวเคราะห์แห่งนี้ก็เป็นได้นะครับโดยเฉพาะเนี่ยในห้องที่อยู่ตรงบริเวณจุดศูนย์กลางนะครับจะมีประตูอยู่ด้านบนนะครับที่จะเป็นประตูต้องห้ามที่มีการเขียนบันทึกไว้ว่าถ้าหากว่าคนที่เป็นนักวิทยาศาสตร์เสียสติหรือว่าสูญเสียตัวตนไปนะจะมีการเขียนบันทึกเอาไว้ว่ายังไงก็ตามก็ห้ามเปิดประตูที่อยู่ด้านบนเด็ดขาดเพราะว่ามันอันตรายมากๆนะครับ
December 1st, log 160. So the gyrosphere and the world door above the alchemy room remain the last bastion between our reality and that of the unspeakable one. Should I be driven mad and forget my duties, I leave this recording as a reminder. Never open the door, and never allow the gyrosphere to stop spinning. If the rings ever so much as waver, it will find you. Log end.
อย่างไรก็ตามในห้องที่ถ่ายรูปนะครับจะมีกล้องวิเศษที่สามารถย้อนเวลาได้โดยเราจะได้ยาที่จะเพิ่มน้ำหนักให้กับเด็กนะครับเพื่อเปิดประตูไปสู่ด้านนอกของดาวเคราะห์ครับซึ่งพอด้านนอกของดาวเคราะห์เนี่ยมันจะเป็นมิติที่อยู่ในจักรวาลของดาวคาโคซาครับที่จะมีการเร่งปฏิกิริยาตามพฤติกรรมหรือว่าความพอใจของเด็กนะครับโดยนักวิจัยที่มีการเขียนบันทึกไว้เนี่ยก็บอกว่านักวิจัยแต่ละคนเนี่ยค่อยๆหายไปนะครับแล้วก็เริ่มเสียสติกันหมดเพราะว่ายิ่งมองดาวเคราะห์ดวงนี้เนี่ยพวกเขาก็เสียสติมากขึ้นนั่นเองซึ่งหมายความว่าดาวเคราะห์ตัวนี้เนี่ยมันพยายามจะกลืนกินทุกคนที่เข้าไปอยู่ใกล้มันนั่นเองนะครับ
March 12th, log 901.
The view from the garden and the black star overhead is a mesmerizing sight. I often find myself staring into the abyss, wondering when my time will come. In memory of the fallen, I must persevere. Log end.
โดยนิวเนี่ยก็พยายามที่จะดึงดอกไม้อันสุดท้ายครับ แต่ก็ถูกทารกรังแกนะครับจนกระทั่งโกรธครับ สุดท้ายแล้วพี่เลี้ยงก็เลยยิงทารกให้กระเด็นออกไปนั่นเองนะครับ จากนั้นนิวก็จะนำดอกไม้ออกมานะครับ แล้วก็อยู่ดีๆทารกก็เกิดอาการโกรธขึ้นครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการส่งผลต่อปฏิกิริยาของดาวเคราะห์คาโคซาครับที่จะเป็นการทำให้ตัวมันเนี่ยแผงฤทธิ์ออกมา แล้วก็เตรียมที่จะกลืนกินดาวโลกนั่นเอง โดยฉากจบเนี่ยพี่เลี้ยงก็จะตัดสินใจนำเอาพลังงานที่สุดท้ายที่เพื่อจะให้เด็กเนี่ยกลายเป็นมีไฟเกิดขึ้นในตัวนะครับ เพื่อที่จะเปิดประตูไปสู่ด้านบนต่อนะครับ อย่างไรก็ตามเด็กก็เริ่มมีความโมโหครับ แล้วพอเราขึ้นไปด้านบนปุ๊บเนี่ยก็จะอยู่ตรง gyroscope ด้านบนพอดีเลย แล้วก็เราสามารถที่จะเปิดสวิตช์เพื่อที่จะกำจัดเด็กได้แล้วนะครับ อย่างไรก็ตามไอ้เจ้าลูกแก้วตรง gyroscope ด้านบนเนี่ยก็ถูกเด็กทารกเนี่ยป่วนจนกระทั่งมันได้กระเด็นตกลงมาสู่ด้านล่างนะครับทำให้พี่เลี้ยงเนี่ยต้องนำเอาเจ้าตัวลูกแก้วเนี่ยกลับขึ้นไปด้านบนที่อยู่จุดเดิมนะครับ อย่างไรก็ตามปีศาจเด็กก็ได้แผงฤทธิ์นะครับ แล้วก็ปรากฏเป็นร่างปีศาจอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเด็กทารกก็ได้พยายามไล่ล่าตัวของพี่เลี้ยงนะครับ แต่ว่าก็ได้รับการช่วยเหลือจากนิวครับ และพี่เลี้ยงก็นำชิ้นส่วนที่พังของลูกแก้วนะครับ กลับมาอยู่ตรงบริเวณจุดศูนย์กลางของ gyroscope พอดี ในขณะที่นิวพยายามกั้นประตูเอาไว้นะครับ พี่เลี้ยงก็ได้เปิดสวิตช์ทันทีเลย แล้วก็ทำให้ระบบนั้นเริ่มทำงานนิวกระเด็นออกมาจากนอกประตูนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเจ้า gyroscope ก็ทำการยิงปืนเลเซอร์ใส่เจ้าเด็กทารกจนร่างกายของมันเนี่ยก็แหลกสลายไปเลยนะครับ อย่างไรก็ตามเหตุการณ์นี้พี่เลี้ยงจะสูญเสียนิวไปนะครับ เนื่องจากว่าหุ่นยนต์ตัวนี้ก็พยายามที่จะกั้นประตูไว้แต่สุดท้ายแล้วก็ถูกเจ้าตัวเด็กทารกนั้นกำจัดทิ้งนั่นเองนะฮะ และสุดท้ายแล้วพลังงานที่เป็นเศษส่วนของลูกแก้วครับก็กระจายออกมา เพื่อที่จะให้พี่เลี้ยงเนี่ยนำเจ้าพลังงานตัวนี้ไปเปิดประตูสู่โลกปัจจุบันที่เรียกว่าประตู World Door ครับ
No! Why did you bring him here? What have you done?
ซึ่งพอเปิดประตูเข้าไปเนี่ยมันเป็นกับดักนะครับที่จะเป็นการเปิดประตูให้กับเหล่าเด็กทารกที่อยู่ด้านนอกนะครับแล้วก็ดาวเคราะห์อีกดวงหนึ่งนะครับได้เข้ามาหลังจากนั้นเนี่ยด็อกเตอร์ซิกเกอร์คนสุดท้ายนะครับก็พยายามที่จะห้ามเรื่องนี้นะครับโดยที่สุดท้ายแล้วพี่เลี้ยงก็ถูกดึงเข้าไปสู่ประตูมิติครั้งหนึ่งนะครับแล้วเด็กทารกคนอื่นก็เข้ามาป่วนในดาวเคราะห์ของคาโคซาต่อไปนั่นเองนะครับและสุดท้ายแล้วนี่ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ยังคงดำเนินต่อไปนะครับว่าพี่เลี้ยงอาจจะถูกคืนกินไปในฉากจบแบบนี้แล้วเหตุการณ์มันจะไปต่อในเนื้อเรื่องอย่างไรนะครับก็ต้องมารอดูกันในอัปเดต patch ต่อไปของเกม Baby in Yellow ครับ และนี่ก็เป็นในส่วนของการสรุปเนื้อเรื่องของเกม Baby in Yellow ในฉากจบแบบ Black Cat Ending นะครับถือว่ามีอะไรที่ออกมาเยอะพอสมควรเลยโดยเฉพาะเนื้อหาของเจ้าดาวเคราะห์ดวงนี้นะครับที่พยายามที่จะกลืนกินพี่เลี้ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีใดก็ตามซึ่งสุดท้ายแล้วเจ้าแมวดำนะครับก็พยายามที่จะรักษาสมดุลในจักรวาลนี้นะครับแต่ดูเหมือนว่าเราจะไปทำผิดพลาดนะครับจนทำให้เกิดหายนะแบบนี้ขึ้นมานั่นเองแต่สุดท้ายแล้วนี่ไม่ใช่ฉากจบที่แท้จริงนะครับก็ต้องมารอดูกันในต่อไปว่ามันจะจบในรูปแบบไหนนั่นเองนะครับยังไงฝากเพื่อนกดไลค์ฝากติดตามด้วยกันนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ